อ้าวโทมะ ถึงเวลาโดนเหยียบแล้วสินะถึงเวลาที่ผมจะโดนเหยียบแล้วใช่ไหม ดีใจจังเลย นี่ โคตรเท่ว่ะ พร้อมเผชิญหน้าโคตรเจ๋ง แล้วผมกำลังเล่นตัวหลักไฟฟ้าด้วยนะเนี่ยเข้ากันพอดีนะ
神の目がなくとも元素力を扱える。あなたは例外。例外。それは永遠の敵。
ไรเดนใช้ดาบนะครับเชื่อผมผมเรียนมา <laughs> ใช้ทั้งหอกทั้งดาบนั่นแหละ นั่นไงนั่นไงนั่นไงดวงตาซาลอนคุณเห็นดังดวงตาซาลอน
あなたを心臓へとはめ込みましょう。
นั่นแหละคือดวงตาซาลอนนะฮะ โอ้โคตรเจ๋งอ่ะมีสร้าง feel ด้วย เธอพร้อมจะมาเข้าฮาเร็มของฉันหรือยังเทพสายฟ้า <laughs> มาบวกกันหน่อยตามเนื้อเรื่อง
あなたは
ปามีดก่อน
私が自ら見極めなければなりません。
โอ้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 เดี๋ยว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  รีบเหรอรีบเหรอรีบเหรอ อุ้ยอู้ ทำไมโจมตีกว้างขนาดนี้ล่ะ
あなたは本気で対峙すべき敵です。
รีบเหรอ รีบเหรอ มีดาบนิดนึงรู้จับได้เฮ้ยตีไม่เข้าทำไมมันต้านทาน ไม่โดน damage ไฟฟ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่โดน damage ไฟฟ้า ตีกายภาพก็ได้3 4จะตายไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> โอ้เลือดมันเยอะจัง พลังงานหมดแล้วอะ
万雷をもって葬り去りましょう。
โอ้ยท่านี้เป็นหมู่โอ้ยเกือบไปเมื่อกี้ติดขอบ
来光
เฮ้ยเฮ้ยท่าอะไรวะเนี่ย
永遠の土を。
บ้าจริงตบไงอ่ะ ต้องตีลูกแก้วชัวร์จงหลีมารับ damage <laughs> จงหลีรับ damage ไม่ทัน <laughs> อ๋อต้องตีลูกแก้ว จงหลีเตะ ไปไหนแล้วอ่ะ3แดดเข้า4อ่ะจงหลีมาช่วยหน่อยเอาเทพหินมาช่วย ท่านี้ชาร์จโอ้โหชาร์จเร็วมากชาร์จเร็วมากชาร์จเร็วมาก อยากสู้อีกอ่ะ จะทำ no damage อ่ะ เอออุ้ยเฮ้ยมี pattern เพิ่ม pattern ที่2ว้าวแสดงว่าถ้าอยู่ใกล้ pattern จะเปลี่ยน อันนี้ฟันไกลโอเค get ละ ไปไหนแล้ววับไปวับมาด้วยนะ อันนี้ระเบิดบึ้ม เลือดเยอะจัง ถือว่าทำไมมีคนไม่ผ่านเยอะเลือดโคตรเยอะเลย damage ก็แรงด้วย3 4 5 6โอ้ pattern นี้หลบยากมาก เจ๋งว่ะมาเป็นบอสรายสัปดาห์ได้ไหมอยากสู้ จงบอกจงว่าจะไม่รอดแล้วจ้ะ
万来をもって葬り去りましょう。
ชาร์จอีกแล้วลืมไม่ทัน หลบไงใช้ iframe น่าจะหลบง่ายกว่า ตีไหมตีสิ
遅い。
เพลงโคต
あなたの
รตืด
永遠の礎にしてあげましょう。
ยังดีว่าหลังเขาโจมตีมี pattern ให้มีช่วงให้เราตีกลับตลอด เนี่ยมันจะมีช่วงให้เราตีฟรีตลอดหลังจากที่เขาโจมตีไปแล้ว 2 3 4โอ้โห พอเจอ2 pattern เข้าไปแล้วจับไม่ถูก
遅い。
1 2 3 4 dash เร็วเกินอ้าวเหลือตัวเดียวแล้ว <laughs> คือเขาบอกเหลือตัวเดียวแล้วจ้ะ สงสัยจะแพ้ ชาร์จบึ้มโอเค3 4มี dash ถอยหลังนิดนึงแล้วก็ทำ damage อุ้ย ไม่ตายหลบไม่ทัน เร็วมากแอนิเมชันเร็วมาก
遅い。終わり。遅い。
2 3 4 5 6หลบได้เฉย
隠れる術はあります。
โอ้โหท่านี้หลบไม่ได้วะท่านี้หลบไงวะเนี่ย ทำไงหลบไงวะเนี่ยอ่ะจงลีใส่โล่หน่อย iframe ไม่ทัน
終わり。
ถามว่าถ้าใส่โล่จงหลีเรื่อยๆจะแพ้ไหมก็คงไม่แพ้หรอก คิดว่านะ4อ่ะหลบไม่ทันอีกละกำลังใส่โล่อยู่ นี่
隠れる術はありません。
เนี่ยท่านี้หลบยากต้องอ้อมไปข้างหลัง เหมือนคล้ายๆท่าของชาย แต่ท่านี้โอ้ท่านี้หลบ จังหวะไอเฟรมก็กะยากด้วย 2 3 4อ้อมหลังก็โดนเฮ้
終わり。
เจ๋งว่ะ เกมมันเริ่มมีความเป็นโซลขึ้นเรื่อยๆคือบอสมันยากขึ้นเรื่อย
隠れる術はありません。
ๆบอสมันยากขึ้นเรื่อยๆ 2 3 4 5
終わり。万代をもって葬り去りましょう。不安定な要素
โอ้ยมีท่าใหม่เปลี่ยนเฟส
取り除く必要があります。
มีท่าใหม่เปลี่ยนเฟส ตัวละครอื่นเอาให้สามารถใช้ skill ท่าและท่าไม่ตายได้เอาหยาบ <laughs> หยาบลาก่อนจงหลี โล่จงหลีกดไม่ได้หยาบแล้วจ้า <laughs> โอ้ยจงหลีบอกโดนล็อก skill
隠れる術はありません。
จงหลีบอกโดนล็อก skill เจ็บ 1 2 3 3ครั้งเหรอ
遅い。あなたは本気で対峙すべき敵です。
1 2 3 4
ライデンの意向に立ち向かえるとは。
การลงทัณฑ์จากพระเจ้ากำลังจะมาถึง เฮ้ยอย่าบอกนะว่าหมดแค่นี้ไม่ หมดแค่นี้เหรอ ไพมอน กำลังมันเลยอยากสู้อีก ออก quest แล้วสู้ใหม่ได้ไหมเนี่ยปิดเกมถ้าปิดเกมตอนนี้จะได้สู้ใหม่ไหม <laughs> อยากสู้อีกอ่ะยังไม่ได้ทำ no damage เลยผมก็นึกว่ามันจะแบบ นานกว่านี้หน่อย
彼女をメガリレーの対象へ。次は必ずや人たちを。
ครั้งต่อไปจะไม่ฟันแค่ครั้งเดียวแน่ ยอมไม่ฟันหลายๆครั้งเลยอ่ะ